Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องทุกคนนะครับ พี่ครูพี่เทมนะครับ น้องๆครับ เดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะมาสอนน้องๆนะครับ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ครับ ซึ่งเป็นหัวข้อของฟังก์ชันเนาะที่ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วนะครับพี่สอนถึงผลคูณคาร์ติเชียนและนะครับสำหรับวันนี้ครับเรามาดูดิว่าความสัมพันธ์เนี่ยนะครับมันคืออะไรนะครับ ก่อนจะรู้จักฟังก์ชันครับทุกคนเราต้องรู้จักความสัมพันธ์ก่อนเนาะสำหรับเนื้อหาวันนี้ครับความสัมพันธ์เนาะความสัมพันธ์หรือภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า relation นะครับ relation เนี่ย relation มันคืออะไรนะครับเขาใช้สัญลักษณ์แทนด้วยตัว R เนาะย่อมาจาก relation นะครับเขาบอกว่า R นะครับเป็นความสัมพันธ์นะครับจาก A ไป B ก็ต่อเมื่อครับทุกคนก็ต่อเมื่อนะย้ำว่าก็ต่อเมื่อ R นะครับเป็น subset ครับทุกคนเป็น subset นะครับของ A คูณ B A คูณ B คืออะไรนะคือผลคูณคาร์ติเชียนเนาะผลคูณคาร์ติเชียนคือเซตของคู่อันดับที่ตัวหน้าอยู่ใน A และตัวอย่างตัวหลังอยู่ใน B นะครับและเรียกความสัมพันธ์นะครับจาก A ไป A ว่าความสัมพันธ์ใน A นะครับจาก A ไป A ก็คือแบบนี้ครับความสัมพันธ์จาก A ไป A เนาะนี่ A ไป A แบบนี้ครับก็คือ A คูณ A นั่นเองเนาะยกตัวอย่างเช่นครับทุกคนเพื่อเห็นความชัดเจนนะครับตัวอย่างที่หนึ่งครับเช่นเขากำหนดให้ A เนี่ยเป็นเซตของหนึ่งครับแล้วก็ B นะครับเป็นเซตของนะครับหนึ่ง สองเอ้ยสอง สามนะเออ B เป็นเซตสอง สามครับทีนี้ครับทุกคนถ้าอยากจะหา A คูณ B คืออะไรนะก็หนึ่ง สอง หนึ่ง สามใช่ไหมครับพี่สอนจากครั้งที่แล้วไปแล้วถ้าจะหาจำนวนสมาชิกของ A คูณ B เช็คว่าเราเขียนครบไหมนะครับให้เอาจำนวนสมาชิกของ A คูณกับสมาชิกของ B เนาะ A มีหนึ่งตัวนะครับ B ก็มีกี่ตัว B มีสองตัวเนาะอ่า A มีหนึ่งนะครับ A มีหนึ่งตัวเนาะอันนี้ N B มีสองตัวเนาะงั้น N A คูณ B ก็สองตัวก็หนึ่งคูณสองแบบนี้เนาะดังนั้นครับในเมื่อเรารู้ว่านะครับความสัมพันธ์เนี่ยอย่างที่เขาบอกก็คือ subset ของ A คูณ B ใช่ไหมครับดังนั้นจำนวน subset หาไงนะทบทวนเรื่องเซตหน่อยถ้าเราอยากจะรู้นะครับจำนวน subset ของเซตใดสักเซตหนึ่งให้เอาสองไปยกกำลังจำนวนสมาชิกของเซตนั้นใช่ไหมครับงั้นจำนวน subset นะครับของ A คูณ B มันก็คืออะไรครับมันก็คือสองกำลังสองนะครับสองตัวนี้ก็คืออะไรครับคือจำนวนสมาชิกของ A คูณ B นั่นเองเนาะอันนี้ไงจำนวนสมาชิกของ A คูณ B นั่นเองเนาะสองกำลังสองก็เป็นเป็นสี่ครับดังนั้นความสัมพันธ์จาก A ไป B คืออะไรครับมันก็คือจำนวน subset ของ A คูณ B ซึ่งมีสี่เซตครับได้แก่อะไรบ้างเอ่ยนั่นแก่เซตว่างนะครับแน่นอนเซตว่างเป็น subset ของเซตทุกเซตนะครับนั้นก็ต้องเป็นความสัมพันธ์ด้วยนะครับแล้วก็มี อาร์ สอง ครับคือเซตของหนึ่ง สองนะครับ อาร์ สาม หนึ่ง สามนะผู้อันดับหนึ่ง สามและ อาร์ สี่ คือตัวมันเองนั่นเองนะครับจากนิยามของนี้จึงเป็นที่มาว่าทุกความสัมพันธ์ต้องมีความว่างเปล่าเสมอนะครับ <laughs> เพราะมีเซตว่างเสมอโอเคอันนี้เป็นมุกเล็กๆน้อยๆน่าจะแป๊กอยู่นะครับเนี่ย อ่ะสิ่งที่ควรรู้ครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์ก็คือครับถ้านะครับ A มีสมาชิก m ตัวนะครับย้ำนะครับ A มีสมาชิก m ตัว และครับ B เนาะมีสมาชิกอยู่ n ตัวครับจำนวนความสัมพันธ์จาก A ไป B คือเท่าไหร่เอ่ยครับก็คือสองกำลัง m คูณกับ n นั่นเองโอเคปะเออก็คือจำนวนสมาชิกของ A ไป B อ่ะคือ m คูณ n ใช่ไหมครับงั้นจำนวนสับเซตของ A คูณ B ก็สองกำลัง mn แบบนี้เนาะแน่นอนครับว่าเซตว่างเป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B เสมอเห็นไหมครับว่าทุกความสัมพันธ์จะเกิดจะมีความว่างเปล่าเสมอ <laughs> นะครับแล้วก็ x r y นะครับบางทีบางตำราหรือบางหนังสือเนี่ยหรืออาจารย์บางท่านนะครับเขาจะใช้ว่า x r y หมายความว่าอะไรหมายความว่า x มีความสัมพันธ์ r กับ y หรือว่า x y อยู่ใน r นั่นเองแบบนี้ครับโอเคเนาะอ่ะทีนี้ไปดูตัวอย่างครับถ้าเราจะหาความสัมพันธ์หายังไงเนาะถ้านะครับตัวอย่างที่สองเขาบอกว่าถ้า A นะครับเป็นเซตของหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็ B เนี่ยเป็นเซตของศูนย์ สอง สี่แล้วให้ R มาครับว่า R เนี่ยเป็นเซตของคู่อันดับ x y ที่อยู่ในผลคูณคาร์ทีเซียน A คูณ B นะครับโดยนะครับมีเงื่อนไขว่านะครับ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ความสัมพันธ์ของเราก็คือ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ วิธีการเช็คก็คือเราต้องหากันว่ามี x กับมีคู่อันดับ x y อะไรบ้างที่มันสอดคล้องกับเงื่อนไข y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ โดยที่ครับโดยที่ x นะครับ x ตัวนี้นะจะต้องอยู่ใน A นะครับเพราะว่า x อยู่ใน A คูณ B ไงและครับและ y ตัวนี้ต้องอยู่ใน B โอเคปะนั่นหมายความว่า x เป็นเลขได้แค่หนึ่ง สอง สาม y เป็นเลขได้แค่ศูนย์ สอง สี่วิธีการง่ายสุดก็ลองแทนค่าครับลองแทน x ก่อนถ้า x เป็นหนึ่งเกิดอะไรขึ้นครับอ่ะถ้าเกิด x เป็นหนึ่งนะครับ x เป็นหนึ่ง y เป็นอะไรนะ y ก็เท่ากับสองคูณหนึ่งก็เท่ากับสองเนาะแล้วสองอยู่ใน b ไหมอยู่เห็นไหมครับต่อไปถ้า x เป็นสองบ้างครับ x เป็นสอง y เป็นอะไรเนี่ยก็ y คือสองคูณสองเนาะก็คือสี่ สี่อยู่ใน b ไหมอยู่นะครับอ่ะสองอยู่ใน b นะครับ y สี่ก็อยู่ใน b เนาะต่อไปครับถ้า x เป็นสามบ้างนะครับ x เป็นสาม y ก็เท่ากับสองคูณสามใช่ไหมสองคูณสามเป็นหก หกอยู่ใน b ไหมไม่อยู่แสดงว่าตัวที่อยู่ใน b คือสองกับสี่นั่นหมายความว่าครับดังนั้นความสัมพันธ์ R ก็ประกอบด้วยเซตนะครับของคู่อันดับอะไรบ้างครับก็หนึ่ง สองและก็สอง สี่แบบนี้ครับเอามาเช็คกับเงื่อนไขไม่ยากเนาะไม่ยากนะครับเนาะประมาณนี้นะครับต่อไปตัวอย่างที่สามครับเพื่อเห็นภาพชัดยิ่งขึ้นอันนี้ตัวอย่างที่สามเนี่ยนะครับเป็นการหาความสัมพันธ์และนะครับของ A ไป B นะครับจำนวนความสัมพันธ์นะครับตัวอย่างที่สามเขาบอกว่าถ้า A นะครับเป็นเซตนะครับของหนึ่ง สอง สาม สี่และ B นะครับเป็นเซตของ A B C ทีนี้พี่ถามหน่อยว่านะครับ เอ็น เอ มีกี่ตัวครับ เอ็น เอ ก็ต้องมีสี่ตัวจริงไหม เอ็น บี มีเท่าไหร่ครับ เอ็น บี นะครับ เอ็น บี เอ็น บี ก็มีกี่ตัวครับมีสามตัวนั่นเองเนาะเนาะทีนี้ข้อแรกครับเขาบอกว่าจำนวนความสัมพันธ์จาก A ไป B จำนวนความสัมพันธ์คืออะไรครับจำนวนความสัมพันธ์คือจำนวนสับเซตนั่นเองเนาะ เออมันก็คือจำนวนสับเซตครับพี่ก็เขียนสีแดงเนาะ มันคือจำนวนสับเซตนั่นเองอ่ะงั้นก็ไปหาสับเซตทั้งหมดจาก A คูณ B เนาะสับเซตทั้งหมดของ A คูณ B ทั้งหมดคือเท่าไหร่ครับก็สองยกกำลัง เอ็น เอ จริงไหม เอ็น เอ คูณ B แบบนี้เนาะอ่าทีละขั้นเนาะจริงปะ ซึ่งจำนวนสับเซตของนะครับ ของของ เอ็น เอ นะครับคูณ เอ็น บี คือเท่าไหร่ครับ A N A N N A คูณ B คือสมาชิกของ เอ็น เอ จริงไหมคูณกับสมาชิกของ เอ็น บี แบบนี้เนาะซึ่งสมาชิก เอ็น เอ มีกี่ตัวมีสี่ตัว B มีสามตัวก็สองกำลังสิบสองแบบนี้อันนี้คือจำนวนความสัมพันธ์จาก A ไป B เนาะต่อไปครับความสัมพันธ์ใน A นะครับย้ำว่าความสัมพันธ์ใน A ความสัมพันธ์ใน A ก็คืออะไรครับ A คูณ A นั่นเองจริงไหม เนาะความสัมพันธ์ใน A ก็คือ A คูณ A เนาะ A คูณ A เนาะ งั้นเราก็ไปหานะครับจำนวนสับเซตทั้งหมดนะครับของ A คูณ A นะครับอ่ะมันก็คือสองยกกำลัง เอ็น เอ คูณ A นะครับมันก็คือสองกำลัง เอ็น เอ นะครับคูณกับ เอ็น เอ นั่นเองนะครับซึ่งมันก็คือสอง A มีกี่ตัว A มีสี่ตัวเนาะก็สี่คูณสี่ครับคือสองกำลังสิบหกแบบนี้เนาะไม่ยากใช่ไหมไม่ยากนะครับอ่ะสุดท้ายครับของตัวอย่างที่สามนะครับเขาบอกว่าจำนวนความสัมพันธ์นะครับของนะครับ จากนะครับ A คูณ A ไปยัง A นั่นหมายความว่าอะไรครับมันก็คือเซตของอะไรเนี่ย A คูณ A เนาะสมาชิก เอ็น เอ คูณ A จริงไหมแล้วก็คูณกับ A เออแบบนี้เนาะอ่ะพี่ขอมาเขียนตรงนี้นะ มันคือไงครับมันก็คือสองนะครับยกกำลัง n ของ เอ็น เอ คูณ A เนาะแล้วก็คูณกับ A แบบนี้ใช่ป่ะอ่ะพี่ขอเขียนลงมาข้างล่างนะครับ อันเราก็แยกมาครับเป็นสองยกกำลัง เอ็น เอ คูณ A จริงป่ะเออ เอ็น เอ คูณ A แล้วก็คูณกับ เอ็น เอ ครับซึ่งสองยกกำลัง เอ็น เอ คูณ A หาไปแล้วเมื่อกี้คือเท่าไหร่นะสิบหกจริงไหมอ่ะสองยกกำลัง C นะครับคูณสี่เนาะแล้วก็ เอ็น เอ อีกครั้งหนึ่งก็คูณสี่เนาะงั้นสี่คูณกันสามตัวคำตอบเลยได้สองยกกำลังหกสิบสี่คือจำนวนความสัมพันธ์หรือจำนวนสับเซตของ A คูณ A ไป A โอเคหรือ A คูณ A คูณ A นั่นเองแบบนี้เนาะโอเคบ้านน่าจะเก็ตเนาะอันนี้คือทั้งหมดของความสัมพันธ์ที่เราจะต้องรู้นะครับสำหรับเนื้อหาเรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชันเนาะทีนี้ครับเพื่อให้ทุกคนเกิดพลังยุทธที่แกร่งกล้าย้ำนะครับว่าแกร่งกล้านะครับเรามาดูครับ เราดูฝึกพลังยุทธข้อนี้หน่อยนะครับฝึกพลังยุทธข้อแรกก่อนนะครับเขาบอกว่ากำหนดให้ A เนี่ยนะครับเป็นหนึ่ง สาม ห้านะครับ A นะครับเป็นหนึ่ง สาม ห้า B นะครับเป็นศูนย์ สอง สี่และ อาร์ สาม นะครับเขาบอกว่าจำนวนเนี้ยจงเขียนเนาะ อาร์ สาม แบบแจกแจงสมาชิกเนาะเออโน้ตนิดนึงนะพี่พิมพ์ตกไปนะ <laughs> จงเขียนนะอ่าเขียนว่าจงเขียน อาร์ สาม เนาะโจทย์เต็มๆคือจงเขียน อาร์ สาม แบบแจกแจงสมาชิกเมื่อ อาร์ สาม นะครับเป็นเซตของคู่อันดับ x y ที่อยู่ใน A คูณ A และมีเงื่อนไขว่าอะไร x เท่ากับ y ครับทุกคน นั่นหมายความว่าเราต้องมาหาดินะครับว่าคู่อันดับที่ x เท่ากับ y เนี่ยดูที่ x เนี่ยต้องอยู่ใน A นะย้ำนะครับว่า x ต้องอยู่ใน A x นะอยู่ใน A นะครับแล้วก็ y เนี่ยต้องอยู่ใน B นะครับ พี่ถามก่อนเซต A กับเซต B มีตัวที่เหมือนกันไหม A หนึ่ง สาม ห้า B ศูนย์ สอง สี่ไม่มีไม่มีงั้นมันจะเกิดความสัมพันธ์อันนี้ได้ไหมก็ไม่เกิดแสดงว่า R เป็นอะไรครับถ้ามันไม่มีความสัมพันธ์เนาะเราจะเขียนว่า R เป็นเซตว่างครับทุกคนเพราะว่าเซตว่างก็ถือว่าเป็นสับเซตของเซตทุกเซตเนาะก็เป็นความสัมพันธ์อย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะโอเคเนาะไม่งงนะไม่งงนะอ่ะเพื่อให้ทุกคนครับเกิดความกระจ่างแจ้งนะครับ ไขปัญหาเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ให้หมดเลยนะพี่ขอยกตัวอย่างข้อนี้มาเลยนะครับเป็น โอเน็ต ครับตัวอย่าง โอเน็ต ข้อสอบจริงนะปีหกสิบเอ็ดครับไอ้ปีห้าสิบเอ็ดครับ โอเน็ต ปีห้าสิบเอ็ดเขาบอกว่านะครับกำหนดให้ A เนี่ยนะครับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ A เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า B นะครับเป็นเซตของอะไรเป็นเซตของหนึ่งถึงสิบสองครับ เราให้ S นะครับ S เป็นคู่อันดับของ A เล็ก B เล็กที่อยู่ใน A คูณ B นะครับแสดงว่า A ต้องอยู่ใน A เนาะแล้วก็ B เล็กต้องอยู่ใน B ใหญ่เนาะโดยมีเงื่อนไขว่าครับ B เนี่ยต้องเท่ากับ สอง เอ บวกกับ A ส่วนสอง แล้วก็ถามว่าจำนวนสมาชิกนะครับ ของ S เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นั่นหมายความว่าถามไอ้จำนวนคู่อันดับที่เป็นไปได้ที่สอดคล้องกับไอ้เจ้าเจ้าเนี่ยครับ B เท่ากับ สอง เอ บวก A ส่วนสอง ฉะนั้นพี่ถามก่อน สังสังพี่ถามกันเลยว่าไอ้ตัวคู่อันดับ A กับ B เนี่ยมันจะต้องเป็นจำนวนเต็มจริงไหมครับเพราะแอบดูเซต A กับเซต B เนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มไม่มีทศนิยมไม่มีเศษส่วนเลยจริงปะจริงปะ แล้วนะครับแล้วแล้วแล้วสังเกตตัวส่วนนี้ A ส่วนสองจริงปะ การที่ A เนี่ยจะหารด้วยสองลงตัวได้แสดงว่า A ต้องเป็นเลขอะไรต้องเป็นเลขคู่มันจะเป็นเลขคี่ไม่ได้ครับเพราะถ้าเป็นเลขคี่ปุ๊บสองจะหาร A ไม่ลงตัวพอไม่ลงตัวปุ๊บจะเกิดทศนิยมพอเกิดทศนิยมปุ๊บอีพจน์นี้ก็จะเป็นทศนิยมซึ่งไม่สอดคล้องกับที่ว่า B เนี่ยจะต้องเป็นจำนวนเต็มครับแสดงว่านะครับเราก็จะได้ว่าเนาะพี่เขียนหน่อยเราก็จะได้ว่านะครับ A ตัวนี้นะครับ ต้องเป็นนะอ่า A ต้องเป็น เลขคู่เนาะอ่าต้องเป็นเลขคู่ครับฉะนั้นเวลาเราเอา A มาคิดเนี่ยนะครับเราก็หยิบ A เฉพาะเลขคู่มานะครับโอเคเนาะงั้นพี่ขออนุญาตตีเป็นตารางด้วยกันเพื่อจะได้เห็นภาพเข้าใจชัดเจนนะครับพี่ขอแยกเป็น A นะครับอ่า A กับ B เนาะที่เป็นไปได้นะครับ A กับ B เนาะ A ต้องเป็นเลขคู่นะย้ำนะต้องเป็นเลขคู่นะย้ำนะครับต้องเป็นเลขคู่นะงั้นหยิบ A เป็นเฉพาะเลขคู่พอครับเลขคี่บอต้องหยิบมานะ A เป็นเลขคู่มีอะไรบ้างครับมีสองนะครับมีสี่แล้วก็มีหกนะครับต่อไปนะครับถ้าแทน A ด้วยสองที่ B จะได้อะไรครับงั้น B เราก็จะได้นะครับสองคูณสองบวกกับสองส่วนสองเนาะคำตอบสุดท้ายเป็นเท่าไหร่สองคูณสองเป็นสี่บวกกับหนึ่งก็ย่อมเป็นห้านะครับเป็นห้า สอง สองเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้าเนาะโอเคเนาะต่อไปถ้า A เป็นสี่บ้างนะครับสองคูณกับสี่บวกกับสี่ส่วนสองเนาะ สองคูณสี่ได้ แปด สี่หารสองได้สองงั้นบวกกันได้สิบได้สิบจริงปะจริงปะ โอเคเนาะพี่คิดเลขเลขถูกนะนะครับ <laughs> ต่อไปถ้าเป็นหกบ้างครับ b ก็จะเท่ากับสองคูณหกครับบวกกับหกส่วนสองเนาะหก สอง สิบสองครับบวกกับสามกลายเป็นสิบห้าแล้วเราจะเห็นว่าสิบห้าไม่อยู่ใน B ครับ ไม่อยู่ใน B แสดงว่าตัวคู่อันดับที่เป็นไปได้ก็มีแค่สองตัวจริงปะคืออะไรครับแสดงว่านะครับแสดงว่า S ของเราเนี่ยมันก็จะประกอบด้วยคู่อันดับอะไรครับสองกับห้าและก็สี่กับสิบนั่นเองโอเคปะ เขาถามจำนวนสมาชิกของอะไรครับของเซต S แสดงว่านะครับดังนั้นน่ะจำนวนสมาชิกของเซต S ก็มีกี่ตัวจ้องตัวนะครับสองตัวแบบนี้เนาะโอเคพี่คิดเลขผิดไหมเนี่ยไม่ผิดนะสอง สอง สี่บวกหนึ่ง ห้าโอเคใช่สี่ สอง แปด แปดบวกสอง สิบโอเคใช่นะครับประมาณนี้เนาะงั้นข้อนี้ตอบสองตัวเนาะ S มีความสัมพันธ์สองตัวนะครับโอเคก็ประมาณนี้เนาะ แล้ววันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วล่ะนะครับถ้าใครชอบคลิปพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแบ่งปันสิ่งดีๆด้วยเนาะเหมือนเดิมครับพี่ขอพูดกับยูทูบเบอร์หน่อยถ้าชอบกดใช่ไอ้ชอบกดไลค์ผิดผู้ผิดตลอดชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับแค่กด Subscribe ที่เพจและช่อง YouTube พี่ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปดีๆเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับมาฝากทุกๆคนเดี๋ยวพี่ก็จะนะครับทำคลิปดีๆนะให้ความรู้ให้สาระเกี่ยวกับคณิตศาสตร์เนาะ แล้วให้ความรู้ที่เต็มที่เนาะสำหรับน้องๆครับสำหรับวันนี้พี่ลาไปก่อนแล้วนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะช่วงนี้ไม่จำเป็นไม่ต้องออกจากบ้านนะครับพี่ลาไปก่อนครับเจอกับพี่ใหม่คลิปหน้าแน่นอนเนาะและที่สำคัญครับทบทวนบันพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเนาะแล้วเราจะเก่งขึ้นในช่วงที่เกิดวิกฤตแบบนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย